สวัสดีค่ะพี่น้อง กลับมาพบพอกับช่องน้องรถเมล์กนกออนสายจวดอีกแล้วนะคะ ตอนนี้เขากำลังสิไปหาปูหาปลาอีกแล้วพี่น้องทีมงานเขากันไปถาแล้วตอนนี้ ตอนนี้รถเมล์กำลังสิขี่รถไปค่ะ ตอนนี้ก็อยู่แถวบันแพงนี่แหละค่ะอยู่ใกล้ๆบันแพงนี่แหละ นี่ค่ะ ไปเรื่อยๆใช่ล่ะ เอาคือพากันมาคิดพ่อหาอยู่หม่องนี้เนาะบัดนี้ นี่ค่ะพี่น้อง ตอนนี้เขาก็อยู่เลาะนี่แหละ <laughs> เลาะข้องพุทธน้ำนี่แหละเฮล บ่มีเวียกบ่
บ่มีหยังเฮ็ดมาหาเหรียญแต่บ่ายสามพุ่น
โอ้ยคือคิดพ่อมาเล่นอยู่นี่เหรอ
คือพอน้ำมันไหล
บ่ อืมอันนี้ เอาอันนี้บึงตัวนี่ เอาอันอันค้างท่านน่ะกับบึงมันแพะบึงอันไปเฮียนตัวนั้นบ่ เอามันสอดกันบ่ มันก็หูได้นี่ น้องโนดโอ้ยพี่น้องเบิ่งสร้างนี่น้ำ
นางเงือกแหม
เรื่องเหรอว่ามันสร้าง สร้างหน่อย
โอ้ยอย่าว่าสั่งนางยักษ์ นางยักษ์พุทธรัตน์นางพัทรัตน์
เอาคือว่าไปจมอีหยังอยู่ไสหัน ไปจมเหืออยู่ไสหัน
ฮะ
ไปจมเหืออยู่ไสหัน
<laughs>
ได้บ่
เฮ็ดบ่เป็น ก็เลยบ่ก็เลยพากันขึ้นมาล่ะ
มันมีปลาบ่ล่ะ
มี
ใช่ปะ
มันเป็นปลาขาวแหม
ปลาไปเบิ่งปะ
โอ๊ยมันบ่มีคนเฮ็ดเป็น
มีมีอยู่หันล่ะ
ของเขา
ของใคร
ของเขาลูก
ของเขาเจ้า
เออ
ปลาปลาไปเบิ่ง
แต่มัน แต่มันเป็นอันนั้นแหมมันเป็นอัน หนองธรรมชาติหรือเปล่าน้อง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  นี่ล่ะเออ
ปลาไปเบิ่งยางยางไปเบิ่งมาค่ะพี่น้องมา ไปพาไปเบิ่ง ตามมาตามมา พาไปเล่นน้ำมื้อนี้ ว่ายกันเล่นน้ำมื้อนี้
เสียงเลยเนอะ
ฮะ อะไรสารมันอันมันเป็นอันอันนี้เพิ่นตัวนี้
แม่น มันเป็นฝายน้ำล้น
มันเป็นไฟโอ้โอ้ตาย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 
แม่ระวังเสียง
ไม่ใส่ มีแตนน้ำติ
อืม
อืม
ก็ตอบเยอะนี่ล่ะ
แตนตอดน้อง ใส่ปลา เว้ยปลาบอน หาเป็ดมาสิกไหม
มันจะเป็นปลาซิวปลาขาวหน่อยหรือเปล่า น้องซิวซิวอ้าวไหม
น้องซิ่วพี่น้องเอาน้องซิ่วบ่
จ้า แม่น
เอาคือบ่เอิญแม่ปอแล้วมานำ
แล้วอันเฮ็ดงานอยู่จ้า ก็เลยพากันย่างมาเล่น มาจุดห้างแตน
มาฉันกันได้แนวเห็น
พุ่น
ของเพิ่น
เขียวๆพุ่น
ของเพิ่นติ เขาไม่บิงติ
มันมีปลาอหย่างก่อนเนาะ ปลาขาว
มันเป็นจังมันมีเพิ่นปานบ่ขายได้ดินี่
มันมีปลาขาวใหญ่ ปลาขาวน่ะแหมปลาขาวที่เขาปิ้งเขาลาบ
ปลาขาวยัง
ปลาขาว
ปลาขาวสอย
อืม
ปลาคาตะเพียนบ่
มันเป็นตัวเรียวๆสวยๆดอก
เออตัวเล็กๆสวยๆน่ะปลาคาตะเพียน
หุ่นดีๆดอก
ปลาเบิ่งบักหลายเลยพี่น้องบ่อนไปเอามาโนดไป
โอ้ย
เอาไป
ไปโน่นไปสอน
เอาไป
ก็ว่ามีไผเฮ็ดเป็นเนาะ
ไม่เห็นเห็น
สอนเบิ่งกันน่ะ
มีค่าเห็น
ให้บอกหอยไม่นะ แม่สิลง
เอาก่อน
ขอบคุณที่สวยนะ
เอาไว้เอาไว้
บุญบั้งไฟเนาะ เป็นกระเทยกับสิไปหาเล่นบุญบั้งไฟเนาะ น้อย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 
โอ้ยอารมณ์ดีค่ะ
บุญบั้งไฟบานโค้งเนาะจ้ะเนาะ ขบวนต่อไป
ความเพียร
สิไปเสิร์งมันสิไปเสิร์งมันฟังไฟบ่
เพิ่งไปเพิ่งว่าแต่
เต้นตอนน้องก็ตาไหล
เพิ่นสิบ่ว่าเฮาบอกเฮาไปหาเอาของเพิ่น เฮาก็บอกเพิ่นว่าเฮาบอกเพิ่นว่าอีหยังก่อนมาถ่ายวิดีโอซื้อจ้าพ่อ ได้ปลาก็สิเอาคืนดอกก็ดิ มาเร็วๆออกมาเร็วโอ้ยสวัสดีได้อันยางมายางมา ยางมา
ผู้ใดชื่อโศกไส้พี่น้องเอ้ย
เมื่อกี้ก็จะเป็น วันนี้ก็จะเป็นถือป้ายนะจ๊ะเศรษฐกิจพอเพียง
อันถือไป
ถือป้ายเศรษฐกิจพอเพียง
เดี๋ยวเดี๋ยว อันนี้ขบวนยังก่อน ขบวนเศรษฐกิจพอเพียง
กับกับ เศรษฐกิจพอเพียงจ้ะ
เอาพุ่นเอาไปพุ่น
เอา
นี่มันไปได้มันนำตื้นๆนี่
นั่นปลาตัวหนึ่งยังอยู่ในหนีอยู่
กระเดือดสาว
แต่ว่ามันสิลงอีก นี่น้ำเที่ยงนี่
ไปทางไปหมองขึ้นไปหมองกันไปหมองมันหน่อยๆพุ่นไป
มา เราก็ไล่เอาเนาะ
เสียให้เบิ่ง
เอาอย่าเหยียบเสือกที่นั่น มาจ้ามาจ้า ติดตามติดตามติดชีวิตมาดาม
ลงไปแล้วเจอปิงหนึ่งพะนะ
เอาไป
ไปทางหุ่นถ้าไปทางหุ่นถ้าเป็นเดี๋ยวนั่นแล้ว เอาเอาล่างนี่เอาล่างนี่
โน่นอะไรเขาส่งคน
น่าจะเอาอันมันเป็นปูนเนี่ย น่าจะเอาดินออกจากปูน
อ๋อเอาทางนี้
ทางนี้ก็ถือกับตัวทางนี้ลงรางไหม ถ้าต้องเอาทางโตลงรางดิ
อยากเห็นกินนารีโดดน้ำบนเอาอย่างเงี้ย
ไป
มันสิหมื่นป่ะคุณ
ต้องหยอดตู้เขาได้พี่น้องเขายังสิเฮ็ด
แค่สิหมื่นป่ะเนี่ย
กระตัวก็เฮ็ดไปทั่วเนาะ
เดี๋ยวเดี๋ยวสิหมื่นป่ะวะ
ปุ่นมันอันนั้นอยู่
ถอดเกิบ
อ่ะ โอ้ยปลาไหล เอา
ไม่หมดอีกแล้วหามันไล่อยู่
เอ้า เอื่อยแล้วคือว่ามีความพร้อม
เอาทางนี่ก็ได้เปลี่ยนทางก็ได้เอาทางนี้ลง
โนเต้นฮึบๆอยู่
มอนมันได้อยู่ฮะ
โนด ฮึบๆอยู่พี่
คุณน่ะบ่อนบึบบึบอยู่ มามาพี่เอามาพี่เอามันไปมาพี่
เดี๋ยวเอามันเขานี่แล้วก็ไล่มันออกมาจังซี่แหม
มาพี่น้องเชียร์ให้เบิ่ง เห็ดเคยเห็ดอยู่ดิ
น้ำใส่มาก
พี่ต้นต้องลงไปไล่โอ้ลงไปไล่
กะไล่อยู่นี่ดิ
คุณน่ะคุณน่ะปัง
พี่ต้นต้องไปไล่มันเข้ามาไหม
ไปไล่ไปไล่
บอกอีโนตเต้นชายเลยเด้อเศร้าเต้นอีกนี่อยากอายคนว่าซั่น
ที่สวยติ
ที่น้ำป่าแต่ว่ายั่งแถซั่น
อันนี้คือว่าลงว่ะ
บอดมันหลายกระดอ นี่น่ะ
เขาต้องไปไล่มันมาได้นี่
นี่บ่
ไล่ออกเอาได้มั้ง พูดอะไรยัง
นั่นดี
ใส่
นั่น
ใส่
นั่นน่ะ
ใส่ปาก
ใส่ป่า
นั่นเนี่ย
ลากขึ้นไปพี่เมย์ ตามติดชีวิตมาดามเลย
โอ้ได้อยู่ดิ
อ๋อ น้องซิวอ้าว
น้องเดิด
โนดอันดี
โอ้
นั่น
อุ้ย
ย ทำเท่าหลัก
ทำอยู่นะแม่
อุ้ยได้หลายเติบอยู่ดิ
โนดล่ำเรืองอย่างคือมีพระพะนะ
เอา
เอาออกเก็บออกเบิ่ง
ถ้าว่ามีแนวใส่ไหมวันนี้
พระอย่าง
เรื่องไม่ได้ปล่อย
มันจะมีอย่าง ปลาสวายตัวนี้
โอ้ได้อยู่ดิ ฉ่ำอยู่ดิพี่น้องเบิ่งเนี่ย
จะเป็นน้องซิวอ้าวเนาะ
เออเอาไปหมก
เนาะ
มื้อแรง ไปหาแนวมาใส่ เบิ้งวันนี้เปิด อันนี้คือฝีมือรถเมล์เลยนี่ ชัดๆเลยให้พาพามาเบิ้ง
ขะแยง
ติดตามตอนต่อไปว่าสิได้หลายส่ำใดพี่น้อง
น้องขาของก็มีน้องกุ้งฝอย เออเออเขานั่งเลย แม่ต้องเอาอันใหญ่นะแม่
เอานี่ไปหลักเอาแม่
โน้ตมาลากสิ แป๊บแม่เก็บก่อนสวัสดีค่ะ
เอามาพี่ต้น
สวัสดีจ้า
ไปไปลากเอาจะเก็บ โอ้มันต้องเก็บก่อนเนาะ
อันนี้ก็
ต้องบลูส่วง
ไอ้ตอนนี้แม่เขาเรียกว่า
เอาน้องเดือด
ขะแยง
พี่น้องเบิ่งเนี่ยเอาเก็บไว้ เนี่ย
This is ขะแยง
นี่นี่กระแยงผัก
โอ้ยโอ้ยน้องแยง
เอามาเลย
น้องแยงผัก
กำเลยไปตบตบบังหูไหม
หนวดหนวด ผมบอกเขาเห็ดไปทัวร์เนาะจ้า
โอ้ยทำทำร้ายสัตว์จริงๆเลย
บอกเขาตบบังหวดป่า
ดิชิตอลูกคอก
อ่ะพี่ต้น มาเลยส
โอ้ยกุ้งใหิญ่
อ่ะเนาะ
เหลืออยู่เนี่ย
ไป เรียบร้อยแม่
โน้ตทำไงอ่ะ
ลากลากมาง่ายลากอย่างเงี้ย เอาบัดนี้ไปรอบสอง
แม่รอหนูก่อนนะ
อันนี้รอบแรกค่ะพี่น้อง
โอ้ยต้องมีคนมาอยู่กลางคนนึง
รอบแรก
ไม่รู้นะรอหนูก่อน
ไม่เป็นไรแม่ไม่อยู่กลางไม่อยู่กลาง ไม่อยู่กลางก็ได้ค่ะ ลากไปรถแต่มันก็ได้ขึ้นก่อนล่ะ
มึงลงมาสิ
แม่ก็ไปโน่นสิ
มันต้องให้ตึงๆอ่ะ เบิ่งค่ะแม่เบิ่ง อันนี้คือรอบที่สอง ต้องหันลากไปแล้วรอบนึงต้องหันเราไม่ลากไปแล้ว อันนี้ให้คุณเจ็บปอใส่
ไม่เห็นเป็นตอนะอยากมา
ลาก
รู้แล้วอีบ้า
โอ้ยเบิ่งมันเด่นออกคุณนะ อุ้ยบักหลายเลย
มันตรงนี้คนไปยางฟังผุนเนาะแม่เนาะ
ใช่ อีบ้า เอาให้หนึ่ง
จ้าแม่จ้า
ขอขอแก้ขอแก้ขอแก้ ปาด เอาสู่เขาสู่เขา
ลง
สีเฮ็ดอีหยังนี่ค่ะ
จะไปเผาแตน
ไปเผามันเฮ็ดหยัง
วันนั้นมันต่อยน้องเออ
มันต่อยน้องเออก็เลยแค้นแทน ว่าฉันเถาะ โอ้ยกัน
เดี๋ยวว่าไก่เด้อ
ก็จังเป็นมึนเนาะพระเอกต้นนี่เนาะ
เดี๋ยวว่าไก่เด้อ
อย่ามาไก่เด้อโอ้ยอย่าไปไกลอย่าไปไกล เตรียมตัวแลนเตรียม มาแล้วมาแล้วมาแล้วโอ้ยได้ไรวะ
มีน้องเข่งด้วย
อุ้ยมีน้องเข็งด้วย มีน้องกุ้งไหม นี่ไงน้องกุ้ง
กุ้งไม่ อืม
น้องของทำไมเยอะจังเลย
อืม ของแต่ว่าน้องเป็นน้องจิ๋วแม่มันยังเป็นอนุบาลอยู่ น้องของก็เลย
เยอะมันเต้น เอาเก็บเก็บโอ้ย
คำบ่คำกับบ่พอเนาะ เอ้า <laughs> เราบอกงู
ก็บอกเข้า
เรามีน้องเข่งด้วยจ้า เข่งจิ๋ว หมอจิ๋ว ไม่ให้ใคร
ไม่เป็นไม่เป็นแต่มีปลาใช่ไหม นี่ช่ำอยู่นะ มาหาปลาพี่น้องเลย เมื่อวานไปหาหอย หอยคันนี่
อืม
พูดนะพูดนะเฮงคำเฮงบ่อน
นี่
นี่เฮงคำเฮงบ่อนมึงเนี่ยพูดนะ
เป็นสิบ้า
<laughs> เสียวสั่น
เอาวันนี้พี่น้องรอบที่สามแล้วค่ะนี่ รอบที่สองก็ได้ไปแล้วนี่ ไล่เติบอยู่ดิ ว้าย เต้นออกในห้องน้องขิง น้องซิ่วมุกแรกเขาสิอูปลาซิ่ว
อืม
น้องน้องเดือด
น่าจะล่ม
น้องเดือดเด่นน้องเดือดเด่นตอนนี้ห้องอยู่นี่แหละค่ะบันแพงอยู่นบึงบันแพง
แม่รู้ว่าเขาจะเอาไปเท่าละหน่อยลองเบิ่งบ่
โอ้ย อยู่ข้างบึงบันแพง เอาพระเอกต้นกำลังเหรียญน้ำ อันนี้เมียปอกับน้องนวลกำลังลากอีกรอบที่สามค่ะ ปลาเบิ่งปลาเบิ่งปลาหน่อยบ่อน เอาไป ลากไปเดี๋ยวเดี๋ยวไปถ่ายทางคุณ เอาไปเอาไปมุมนั้นเด้อ มายังค่ะทางนั้น
มา ซื้อผัก
มาซื้อผัก
ผักกระแยงผักบุ้งอยู่ไสบุ
นี่แหละเก็บเอารอนี่หลายหลายผักบุ้ง ใช่ไหมหลาย
เอาน้ำมาเลย
มามาลากปลา
ขากับดำเลยก็ขาฉันไม่เปลี่ยน
โอ้ยเบิ่งหุ่นนะเบิ่งดาราดาราช่องใหญ่มาก
ขามันงามดีแต่ว่า
อ่อนซ่อนขา
นี่ขากับว่าแตกเด้อโนด
สะอ่อน สะอ่อนดารา
สวัสดีค่ะพี่น้องป้องปลายสุขุ
แม่ปอเขาบอกทีมก่อนบ่
เช้าทีแหม่
เมื่อไหร่ได้ยูทูบเบอร์ช่องนี้
ขายโง่ตลอด
ต้องเป๊ะเลย
ง่วงยังกันจับขามึงอีโนด อึ้งตึงยุ่นแม่
อย่าง
มียังจับลูกขาหนึ่งตึงดำๆหนึ่ง
ใส่
ปิงปิงปิง
ข้างหลังข้างหลัง
อย่า
เว้ย
เขาตัวซื่อๆ
ไปเสียมันหลาย
แม่อันนี้เขาเล่นรถ ไปเข้าที่เถอะ
เปิดแห่งคำแห่งบ่อน เดี๋ยวสิเอาไปไล่ให้ไปไล่ปลาให้
มันว่าคำแต่ว่านี่โอ้ยดินแม่นดวนพันพัน
มาค่ะพี่น้อง
ไม่ได้อยู่ทางไหน
ไป ไปไล่ปลาเขากัน
ปีน
ปีนเผา ป้าพี่น้องอันนี้รอบที่สี่เด้นี่สามรอบมาหันกันได้มกนึงแล้ว นี่แหละค่ะหาอยู่หากินน้ำบ้าน บ่ต้อง
ไร
บ่ต้องได้ไปซื้อแนวกินซื้อของตลาด
นี่ละ
กะสิมื้อแลงกะสิได้หมกปลาแต่มื้อแลงโดนแม่กะสิไป เอ้ย มื้อแลงไปบ้านเพื่อนซะอันนี้คลิปนี้ถ่ายไว้ ถ้าลงมื้ออื่นดีกว่าเนาะ มื้ออื่นยังเบิ่งได้พี่น้อง เอา ฟงใส่เจ้าของ
โอ้ยผมเหลี่ยมไว้
เอาเอาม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 า เลือด เขาต้องไล่มันออกเลย
อุ้ยถ้า ถ้ามันดังมันเต็มหนีมันพอดีเลยล่ะ มันดีเลย นี่ดังดังดัง
ไล่ปลา
นี่อย่างหนึ่งดำๆข้างล่างข้างล่าง ต่อ
แบบ นี่พุ่นน่ะ น้องน้องนิกเนี่ย
รู้สึกเห็นเต้น
น้องนิก อุ้ยได้น้องนินสายนึงพุ่นนะพี่น้องในป่า หลายเติบอยู่ด้วยนี่
อีกรอบหนึ่งนั้นรถเมล์เพราะว่ามัน
เราสุดท้ายบ่
มันงอมตีนเราแล้ว
มันงอมตีนเราแล้ว
เอาเจ็บเราบัดนี้
บอจะอีกรอบนึง
ว่าแล้ว
รอบสุดท้ายแล้ว พี่น้องตอนนี้ก็ค่ำแล้วค่ะ แล้วก็เฮาก็สิไปเฮ็ด หลังจากที่เฮาได้ปลามาก็สิไปประกอบอาหารแล้วค่ะ แล้วก็สิได้ เบิ่งว่าสิเฮ็ดเมนูอีหยังก็ติดตามตอนต่อไปค่ะสำหรับคลิปนี้นะคะ ฝากไว้แค่นี้นะคะ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดกระดิ่งให้รถเมล์ด้วยนะคะสิได้มีกำลังใจเฮ็ดคลิปให้พี่น้องเบิ่งหลายๆเด้อไปแล้วค่ะบ๊ายบาย